สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ผม Ferostear Channel นะครับจุเบจุเบคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเกม Zone4 นะในกิจกรรม เดือนนี้นะครับอาทิตย์นี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาหนึ่งกิจกรรม แล้วมีระยะเวลาอยู่ถึง 2 อาทิตย์เลยนั่นเอง ตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ 5 ถึงวันที่ 19 กันยายน ก็คือเป็นระยะเวลาประมาณ 14 วันจนถึงปิดเซิร์ฟรอบ ของรอบถัดๆไปนะ ก็จะเป็นกิจกรรม Mystery Box นะครับ ก็จะมีเป็น กล่องหมายเลข 1 2 3 และก็ 4 นะครับ ซึ่ง ในแต่ละกล่องนั้นก็จะมีไอเทม เกี่ยวกับ เป็นชุด normal นะครับ เพื่อชุด Locker Adventure Inventor อะไรต่างๆนะครับ เป็นขอบทองนะ ให้เราได้ลุ้นกัน ซึ่ง ผมคิดว่าอันที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมี หมายเลข1 2 แล้วก็ 3 นะครับ ซึ่งหมายเลข4เนี่ยมันจะให้เป็นประดับ 3 ชิ้นหลัง ซึ่งมันเคยมีออกมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเอง มีออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็อาจจะหาได้ไม่ยากเท่าไหร่ทำให้ชุด 6 ส่วนหน้าค่อนข้างหายากกว่า แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ทั้งตัวกล่องและตัวกุญแจเนี่ยมันสามารถแลกเปลี่ยนได้ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปแลกซื้อกล่องอยู่แล้ว เพราะว่ากล่องแค่ใช้เงินซื้อเงินเซ็นซื้อก็ได้เลย เป็นการเผาเงิน M ออกจากระบบที่ดีเลยอีกอย่าง แล้วก็สิ่งที่ดีอีกอย่างก็คือกุญแจเนี่ยมันสามารถแลกเปลี่ยนได้นั่นเอง กุญแจที่เราเปิดได้จากกล่องมันสามารถแลกเปลี่ยนได้ ซึ่งโดยการที่เราจะได้กุญแจ กล่องหมายเลข2 3 4เนี่ย เราจะต้องเปิดให้ได้จากกล่องแรกเท่านั้นเนี่ย กล่องเลข1เท่านั้น ก็จะได้2ไป2เราไปเปิดกล่อง2ก็ได้เป็นของกล่องที่3แต่ว่ามันเป็นการสุ่มนะครับ เพราะว่าก็จะมี ทั้งยามานายาเลือดต่างๆ ซึ่งของในกล่องแต่ละกล่องนะครับ จะเท่ากันหมดเลยเรียกได้ว่าเท่ากันหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปก็คือ ไอเทม3อย่างก็จะมีกุญแจ แล้วก็ประเภทของชุดขอบทองนะครับ ให้เราใช้นั่นเอง แล้วก็ในกล่องที่4นั้นมันจะ เสียเงินเซ็นมากที่สุดนิดนึง แต่ว่าของในกล่องผมมองว่ามันไม่ค่อยแบบน่าโดนเท่าไหร่นะ แล้วก็ตอนนี้จากที่ผมเห็นคนขายของขอบทอง6ส่วนหน้าอยู่ที่ประมาณชิ้นละ 5-6 แสนมั้ง 5-6 แสนเซน ซึ่งผมยังไม่ได้ไปส่องตลาดอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกิจกรรมกันเลยดีกว่าหลังจากอธิบายคร่าวๆแล้วโดยกิจกรรมนะครับจะ มี อยู่ตั้งแต่วันที่ 5 คือเมื่อวานแหละ แล้วผมเพิ่งมาทำคลิปวันนี้ใช่ไหมจนถึงวันที่ 19 กันยายนเวลา 10 นาฬิกาก่อนปิดเซิร์ฟนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเราสามารถหา key เนี่ยไอกุญแจหมายเลข1เนี่ยได้จากการลง arcade เท่านั้น โดยมันก็เป็น arcade ของโซน 6 เท่านั้นนะครับ ก็จะมีอัตรา drop กุญแจบอกเลย มี park มี hotel มี harem มี road มี subway โดยอัตราจะเพิ่มขึ้นด่านละ 10% ซึ่งส่วนตัวตรงนี้ผมคิดว่ามัน drop จากบอสเท่านั้นนะครับ drop จากบอสเท่านั้น แล้วถามว่า ลงด่านไหนคุ้มเนื่องจากที่ผมไม่ได้เล่นมานานนะครับไม่ได้เล่นมานานนะ แต่คิดว่าความคุ้มนะครับก็จะมีอยู่ที่ hotel และ subway นั่นเอง ซึ่ง subway อ่ะมีอัตราการ drop อยู่ที่ 50% และการใช้ mana ในการผ่านเรียกได้ว่าพอๆกับด่าน road เลยนั่นเอง แล้ว hotel ก็เป็นด่านสำหรับการปั๊มเงินอยู่แล้วนะ ยังใช้ในการปั๊มเงินใช่ไหมก็ถึงจะมีอัตราการ drop key ที่น้อย แต่ว่าสามารถ เอามาฟาร์มเงินได้ แล้วก็เอาเงินไปแลกกล่องแล้วเอากุญแจมาขายได้นั่นเอง ส่วนถ้าเงินเหลืออยาก ได้กุญแจเพิ่มก็ไปลง subway สลับกันไปสลับกันไปแล้วก็มาเปิดสุ่มเปิดสุ่มเปิดสุ่ม อย่างนี้นี่เอง โดยเราสามารถดูรายละเอียดต่างๆของไอเทมนะครับว่ามันแต่ละชิ้นเนี่ยมันเพิ่ม status อะไรให้เราได้บ้าง ก็มาดูได้ที่ รายละเอียดของกิจกรรมเลยนั่นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง หรือ ถ้าผมลืมทิ้งไว้ก็สามารถเข้ามาได้ ในเว็บ Zone4 Extreme นะครับ ก็ถามว่าเซตไหนน่าใช้ก็แน่นอนว่าผมมองว่าก็มี Adventure กับ Locker นี่แหละที่น่าใช้นะครับ เซตอื่นก็ อาจจะดีแต่อาจจะดีไม่เท่า2เซตนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยว น่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะส่วนตัวผมอะ่ะ ยังไม่มี ไอเทมเลยอะ่ะแบบไม่มีว่าผมจะ ยังไงเดี๋ยวผมขอ ไปดูราคากุญแจก่อนละกันนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันถามว่ากุญแจ จากไหนเราต้องไปส่องเอาก่อนนะ ก่อนอื่นเราไปซื้อซองก่อน ซื้อซองซื้อซอง โอ้มีไข่กลับมาอีกแล้วผมเพิ่งเห็น วันนี้มีบาทซอมบี้ด้วยผมอยากเล่นซอมบี้จังเลย แต่ผมไม่ได้ไป ใส่โค้ดนะผมลืม ได้ก่อนเดี๋ยวผมต้องซื้อไอเทมส่องก่อนเนาะ หนึ่งอัน โอเค ปึ๊บปึ๊บออกไป เรามาดู key กันดีกว่าว่า key นั้นราคาเท่าไหร่ โดยผมจะซื้อ key ที่ราคาถูกที่สุดนะ เพราะว่าตัวผมไม่ค่อยมีเซนเท่าไหร่ KEY ค้นหาไป ตึมตึม กุญแจดอกนี้ก็เมาส์มันมีแต่ดอกที่1ขายนะครับ มีดอก2ดอก3ขายบ้างไหม เพราะว่ามันสามารถขายได้นะครับ มีอยู่หูยแต่แพงมากเลยอ่ะ เฮ้ยเราใช้อันที่1แล้วแหละทุกคน ใช้อันที่1ใช้อันที่1อันที่ถูกที่สุด โอเคเดี๋ยวผม คือตอนนี้ผมมีเงินอยู่แค่ 150,000 เซน ผมจะเปิดได้ทั้งหมดประมาณ3กล่อง ผมจะซื้อไป3กล่องนะครับไปสั่งกุญแจนะ อาจจะน้อยนิดนึงพอดีผมไม่ได้เล่นจะทำให้แบบไม่มีเงินเซนเหลือนั่นเอง มีอยู่ที่ตัวเด็กอยู่นิดหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้โยกมา เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยว่าเราจะได้กุญแจไหมถ้าเราได้กุญแจเป็นกล่องที่2ก็คือคุ้มแล้วนะครับ คุ้มแล้ว ไหนไหนมา ไปสุ่มกัน ได้ potion นะครับทุกคน สุ่มอีกที่นึง โอ้ น้ำยา เกลือล้วน ได้ blue potion อีกทีนี้ เข้าใจแล้วครับว่ามันไม่ง่าย มันดูแบบไม่มีเค้าโครงว่าจะได้เลย เพราะฉะนั้นแบบ ที่เห็นแบบว่าชิ้นละ 690,000 อย่างนี้นี่ถือว่าถูกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะถือว่าถูกเลยนะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบ